โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง เลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของงวดใหม่ งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของแม่ทำเนียน lotery สิบเลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียนงวดนี้นะครับ ก็จะมี หกห้า สองห้า สี่สี่ แปดเจ็ด เก้าห้า เจ็ดหก ห้าแปด หกแปด สองแปด และ สองหก นะครับ อยู่ในอันดับที่หนึ่งก็คือ หกห้า อันดับที่สองก็คือ สี่สี่ นะครับ ต่อมาข้างๆกันฝั่งขวามือ ช่องแรกก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ประสูติวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองห้าสองหนึ่ง อายุ สี่สิบสี่ ปี รหัส เก้าศูนย์แปด งวดส่งท้ายปีเก่า ตามพศ และคศ ห้าหกห้า ห้าหกหก หกห้า หกหก ศูนย์สองสอง ศูนย์สองสาม สองสอง และ สองสาม นะครับ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันอาภากรรำลึก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปี วันประสูติของกรมหลวงชุมพร สิบเก้า ธันวาคม สองสี่สองสาม วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี เป็นวันพระเจ้าตากสินมหาราช ราชาภิเษก ยี่สิบแปด ธันวาคม สองสามหนึ่งหนึ่ง ครบรอบ สองร้อยห้าสิบห้า ปี กรุงธนบุรี ยี่สิบห้า ธันวาคม วันคริสต์มาส วันประสูติพระเยซู ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าสี่เจ็ด ครบรอบ สิบแปด ปี สึนามิถล่มอันดามัน วันที่ สามสิบ ธันวาคม วันหวยออก เลื่อนเพราะตรงกับวันหยุดสิ้นปีและปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันสิ้นปี วันที่หนึ่ง วันขึ้นปีใหม่ เลขดับสิบหน่วยบนให้ดับศูนย์ เลขดับล่างให้ดับห้า ต่อลงมาข้างล่างนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นของอาจารย์กกหรือว่าอาจารย์กก ชุดสามตัว ก็จะมีหนึ่งหกเจ็ด ห้าสองหก แปดหกสี่ และเก้าสองสามนะครับ ชุดสองตัวก็จะมีสองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด หกสาม หกสี่ หกหก และหกเจ็ดนะครับ ระวังเบิ้ลสองสองกับหกหก ต่อมาข้างๆกันอีกนะครับ เป็นข้อมูลประทางของเลขลับลอย ชุดสองตัวบนก็จะมีแปดสาม แปดสอง แปดสี่ ห้าสี่ ห้าสอง และห้าสาม ชุดสามตัวก็จะมีสี่แปดสาม กับสี่ห้าสามนะครับ ชุดสองตัวล่างก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งหก หกหก หกสอง และหกห้านะครับ ต่อมาข้างๆกันอีกนะครับ เป็นข้อมูลประทางของ ม้าสีหมอก ชุดสองตัวบนก็จะมีสองสาม สองแปด หกสาม และหกแปดนะครับ ชุดสองตัวล่างก็จะมีหนึ่งสาม หกสาม หนึ่งเจ็ด และหกเจ็ดนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นทาง เลขเด็ดที่ทางแม่ทำเนียน lotery ได้รวบรวมมาลงไว้ ทางช่องเราก็นำมาแบ่งปัน ให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อนำไปเป็นข้อมูลเป็นทาง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แม่ทำเนียน lotery ขอบคุณมากครับ